สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเตยก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ซึ่งก็อยู่กับเราภายในงานเปิดตัว Nissan NAVARA Black Edition เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ด้านนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
Even in long journeys. But that's not all. The new Nissan Navara has more to excite you. I would like you to meet the new Nissan.
ไม่ต้องรอใครสั่ง action แค่ลุยไปตามที่หัวใจบอก
ครับผม
แต่ถามนิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เนี่ยมาในฐานะของ Ambassador คนใหม่ของ New Nissan Navara ค่ะ
เป็นเกียรติมากๆเลยครับรู้สึกดีใจมากๆด้วยนะครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของนิสสันนาวาร่านะครับผมหรือว่าครอบครัวใหญ่ของนิสสันนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ผมว่าความฝันของเด็กผู้ชายหลายๆคนนะครับผมอยากที่จะมีรถกระบะเป็นของตัวเอง ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอจะลอยหายกี่ปีแสงคงไม่ไกลที่ฉันจะไปหา Take it off in three, two, one อยากอยู่ในวงโคจร
เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศภายในงานคึกคักมากๆเลย และท่านใดสนใจนะคะ อยากจะชมรถตัวจริง ติดต่อได้ทั้ง 4 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ สาขาจอหอ สาขาหัวทะเล และสาขาปากช่องค่ะ